Oplev den hos din lokale køkkenforhandler eller VVS'er.
ดีใจกระโดด <laughs> ดีใจกระโดดเต้นไปเต้นมา ฮัลโหล กระโดด กระโดดรถเต้นไงเมื่อกี้ <laughs> ดีใจกระโดด ใครเข้ามาแล้วอ่ะ ใครเข้ามาก่อนพอล่า เดี๋ยวไปหาแว่นใส่ก่อนนะแป๊บนึง แว่นยายวางอยู่ไหน ฮัลโหลฮัลโหล หาแว่นใส่ก่อนนะ อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ยายกระโดดเองก็กบ Thank you my thank you คิดถึงยายไหมยายคิดถึง FC ยายเพิ่งได้อินเทอร์เน็ตนะคะยายเพิ่งได้อินเทอร์เน็ต เดี๋ยวยายจะอธิบายให้ฟังอธิบายให้ฟัง <laughs> เขียนชื่อเล่นมาให้ยายยายจะได้ทักได้ ยายกินไอติมก่อนนะ อันนี้ตู้เย็นยาย ไหนยายกินของกินไอติมก่อน แล้วเรามานั่งคุยกันค่ะอ๋อทำไม หายไป อ๋อถ้ายายไม่อยู่หน้าจอเนี่ยเขาจะตัดไป ครัวใหม่ yainang ค่ะ สวยใช่ไหม กินไปเล่าไป กินไปเล่าไป เรื่องของเรื่องมันคือว่า แฟนยายอ่ะ บ้านยายจะต้องย้ายวันที่1ใช่ไหม แต่แฟนยาย ไปบอกเลิกอินเทอร์เน็ตก่อนล่วงหน้า15วัน แล้วยายจะเอาอินเทอร์เน็ตจากไหนล่ะคะ Hello from Indonesia มารายงานตัว เพิ่งจะได้อินเทอร์เน็ตแรงวันเนี้ย มาแจ้ง <laughs> ยายต้องมาแจ้งบอก แฟนคลับยาย <laughs> คือเรื่องของเรื่องเข้าใจไหมคะ คนเราอ่ะ พอจะย้ายบ้าน คือว่าเธอย้ายวันที่1นะ ออกวันที่15แฟนยายก็คำนวณเลยนะคะว่าฉันต้องย้ายออกวันนี้วันนี้ แต่ที่จริงผิดคาดค่ะ ผิดคาดไป15วัน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่สามารถติดต่อจากโลกกับโลกภายนอกได้ <laughs> ไม่สามารถอัพโหลด ผู้ใหญ่ก็เลยรอค่ะ วันนี้ที่จริงมันมาตั้งแต่4-5 วันละ ยายก็ทำบ้านอยู่เนาะ ย้ายบ้านอยู่ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ อวยพรให้ยาย มีความสุขโชคดีร่ำรวยในบ้านหลังนี้ ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนเหมือนกัน ร่ำรวยทุกคนนะคะ <laughs> เห็นครัวใหม่เรายังคะ <laughs> อันนี้เตาเรานะคะ คุณยายครับ คุณยายขาหนูอยาก ได้อาหารฝรั่งค่ะ แบบว่าไม่มีใครเหมือนจากดาวอังคารอย่างเงี้ย เดี๋ยวยายจะไปหาทำให้ <laughs> คุณยายคะ หนูอยากทำหมกหน่อไม้ค่ะ โอเคสัน ยายก็จะทำให้ พัทรพล <laughs> นี่ค่ะ ครัวใหม่เรา แต่ก็คิดถึงครัวเก่านะคะ ก็เคยคิดเหมือนกันนะ เอ๊ะ ถ้าออกจากบ้านเก่ามาจะรวยไหม คิดอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะบ้านหลังนี้จะให้โชคให้ลาภเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คิดเหมือนเดิมนะคะ นะ น้องกายอย่าพูดคำนี้ลูกผมเป็นคนจนครับ อย่าพูดคำนี้ใครพูดเรื่องจนนะจนตลอดนะลูก ผมรวยครับจบ จะจนยังไงก็ช่างต้องรวยนะลูก ไม่เอา <laughs> แพนด้ามาด้วยไหม ถ้าไม่เอาแพนด้ามาเขาจะไปอยู่ไหนล่ะคะ แพนด้า แม่มัม แพนด้า มามัมลูกนี่ แพนด้านะคะเขาเป็นแมวที่ โอ้ย ไรปัน บ้านยายน่ารักไม่ใช่บ้านยายบ้านพวกเรา บ้านกินไปไทยหลังค่ะ จากโมงแล้วตายหา ลืมดู ทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง ยายยังไม่ฉลองเดี๋ยวยายฉลองยายจะจับรางวัลนะ ใครที่ได้ก็คือได้เซรั่มยายแล้วก็เงินอีกหนึ่ง เงิน 5,000 บาท 5,000 บาทหนึ่งรางวัล <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> ให้จะให้รางวัลนะ 5,000 บาท ให้กับ FC ที่ รู้จักยายจริงๆ ไฟดีใช่ไหม ให้ 5,000 บาท แล้วก็เซรั่มอีกนิดหน่อยเนาะ ยายจะไลฟ์สดนะคะตอนที่จับรางวัลเพราะว่าคนที่ดูยายคือคนที่รักยายจริงๆ คุณวนิดา ขอบคุณมากๆค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ พี่โอ๊ตมาค่ะพี่โอ๊ตมา มันจัดเสร็จแล้วอะจัดเสร็จแล้วก็ต้องให้ YouTube ดูก่อนเพื่อนใช่ไหมคะ ห้องครัวพวกเราค่ะห้องครัวไทยรังเรา ยายตำบักหุ่งแน่ ยาย อันซุปหน่อไม้ยาย pork chop ยายสเต็กน้ำเกรวี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องขอยายมายายสปาเกตตี้คาโบนาร่า ยายนู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องขอยายมายายก็จำเป็นแหละค่ะ <laughs> ยายขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคน 1,300,000 subscribe ที่ทำให้ยายมีครัวนี้ <laughs> แล้วก็บ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นบ้านที่ มีอายุ130 ปี <coughs> แต่เป็นบ้านที่ยายชอบ นั่นก็คือนี่ค่ะเราก็จะมี ห้องกินข้าวแล้วก็ชั้นบนเล็กๆน้อยๆนะคะ ถามว่า รายได้นี้รายได้มาจาก YouTube ยายต้องขอบคุณ YouTube ด้วยค่ะ YouTube นี่เป็นอะไรที่ ไม่เคยลืม ยังไงยายต้องลง YouTube ยังไงก็ต้องเป็น YouTube ค่ะ ยายเลยบอกอยากให้แฟนๆทุกคนนะคะหรือว่าลูกๆหลานๆทุกคนใครมี อะไรที่ดีๆเอามาทำ YouTube ทำช่อง YouTube ค่ะจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ อย่างบ้านหลังนี้ ก็เป็นบ้าน YouTube ค่ะ YouTube ทำเงินให้ยายนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ยายเก็บมาประมาณ11 ปีด้วยยายก็เก็บมา เก็บเล็กผสมน้อยมา เพื่อจะให้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ไม่ใหญ่ค่ะ125 ตารางวา มีอายุ130 ปี <laughs> ไม่ใช่บ้านหลังใหม่นะคะบ้านหลังนี้130 ปี ซึ่ง ขอบคุณมากๆค่ะ ยายอยากให้ทุกคน มีใครอยากเรียนเอางี้อยากจะถามมีใครอยากเรียนYouTube กับยายไหม เรียนแบบบ้านๆน่ะแต่ว่าได้ล้านซับเอาไหมไม่ต้องเรียนแบบโอ้ยคุณต้องเข้าไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากเรียนกดหนึ่งให้ยายดูว่า ถ้ามีเกิน100ยายจะสอนให้ ยายจะไม่สอนไอ้พวกคุณจะต้องทำการบ้านนู่นนี่นั่น no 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 ยายจะให้แบบว่า หลักสูตร1 ล้านมาเลยแบบ ทำยังไงให้ได้1 ล้านซับทำไงให้ได้แบบยายเอาไหม เนี่ย ดีมันดีตรงนี้แหละแชร์ออกไปให้ยายด้วยนะแชร์ออกไปเพราะอะไรรู้ป่ะ เขาจะได้รู้จักยายมากขึ้นไง โอ้โหลูกๆหลานๆยายกดหนึ่งเต็มเลยอ่ะ แล้วยายจะสอนนะคะว่า ยายไม่มีหลักคำสอนที่จะเป็นทางการแบบดูหลังบ้านใครดูบ้างอเมริกา ยายจะสอนแค่ ทำอย่างนี้นะแล้วคุณได้1 ล้าน sub ได้100,000 sub จบ ไม่มีมากมายไปกว่านี้ <laughs> ไม่เอาแพงไม่เอาแพง โอ้ยลูกๆหลานๆยายเต็มเลยอะ ใช่ไหม <laughs> การันตีจาก3,000ถึง1 ล้านใช่ไหม ยายมีนะแต่คนคิดไม่ถึงหรอก ไอ้ยายก็เคยเรียนมาเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีใครทำเหมือนยายค่ะ แล้วยายจะเจาะเป็นบุคคลด้วยว่าส่วนตัวด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> โอ้ยดูซินะ เยอะแยะเลยอะเกิน100แล้วมั้งเนี่ยป่ะ ยายจะถ่ายทอดให้ค่ะยายจะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประโยชน์แล้วก็ ให้ทุกคนได้เอาไปทำ เพื่อที่จะเก่งกว่าประเทศอื่นๆไง ยายสำเร็จเห็นไหม นี่คือบ้าน YouTube นะ นี่คือบ้าน YouTube
Varför?
อยากให้ทำบล็อกเหรอ ยายต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ย เวลาที่ยายย้ายจากบ้านหลังนั้นมา มันเป็นบ้านเช่านะคะเดี๋ยวยายจะทำ Q&A ให้เขาเป็นบ้านเช่ายายจะต้อง ขนของทุกอย่างออกมาจากบ้านเช่าเอามาไว้บ้านตัวเอง เสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ มันก็เกิดขึ้นว่า ตรงนี้มันไม่มีอะไรที่จะใส่ได้แล้วยายก็ต้องค่อยๆจัดค่อยๆทำ14 วันนี้ยายแบบว่า ทำชนิดที่แบบ ไม่ได้หยุดไม่ได้เว้นเลยค่ะ เห็นไหมพอ <laughs> แล้วพร อ๋อแม็กยายไม่ลืมค่ะความเป็นไทยไม่ลืม แต่ถ้าใครอยากเรียน YouTube กับยายนะคะเดี๋ยวยายจะเปิด ให้เรียนกันเยอะๆเลยในช่อง เฟซบุ๊กนะคะแล้วยายจะประกาศให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่ายายจะไม่ได้เรียนเป็นกิจจลักษณะนะแต่ยายจะเรียกค่าสอนนิดๆหน่อยๆค่าครูนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าคนเรานะคะถ้ายายให้ฟรีจะไม่จำ แต่ถ้ายายเรียกเงินเมื่อไหร่ทุกคนจะจำ ถามว่ายายอยากได้เงินไหมอยากได้ค่ะ และยายอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็จำในสิ่งที่ยายบอกด้วย อะไรที่ได้ง่ายๆนะคะจะ ไม่มีคุณค่า
Er du ikke sikker her? Ja.
ยายทำอาหารให้ดูหน่อยค่ะลูกค่ะ
Skal du højere?
ดูแฟนยายเออ เดลี่ซัมเมอร์เดนเดวินโดว์คัมสแก
Hvad?
แต่วินโดว์คัม
Ja, her og hold her, her,
แฟนยายถามว่า
eller hvad?
เจ้าพระขึ้น
Vi kommer til at op, så.
ยายก็บอกว่าให้ มันตรงกับตรงนี้ มันยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ แล้ว ยาย <coughs> ยายคิดว่าถ้าใครเรียนรู้จากยายเนี่ย ทุกคนก็จะได้ล้านซับค่ะ และยายจะบอกยายจะเลี้ยงดูยายจะบอกไปเรื่อยๆว่าทำยังไงถึงได้ล้านซับเนาะ จะได้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวเนาะ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ครัวใหม่ยาย อันนี้เป็นอาหารว่าง เม็ดมะขาม <laughs> เม็ดมะขาม เวลาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ 5-6 โมงเย็นแล้วค่ะ อ๋อเป็นจิตอาสาใช่ไหมลูกค่ะลูก อสงไขยหูยชื่อ ตอนนี้ยายหายไป14 วันเชื่อไหมยังไม่มีคลิปที่แบบว่าเอามาทำทุกวันทุกวันให้ดูเพราะว่าอะไร เพราะมันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว นอนนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไงยายทำคลิปให้เนาะ อยากค่ะ ตอนนี้อยากทำความฝันแม่ให้เป็นความจริงทุกสิ่ง ทำได้ค่ะ เราทุกคนทำได้นะ ยายทำไงไม่ให้แพ้ขนแมว ดูดฝุ่นค่ะ ดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดทุกวัน ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นั่นแหละค่ะ ยายไปแล้ว แล้วไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวยายมาใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะคะ